การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ศาสนาเขามีไว้เพื่อดับทุกข์ ไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์ภูมิทางสติปัญญาหรือปรัชญา โอวาทธรรมของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ ราศีสิงห์นะครับ ในช่วงของเดือนธันวาคม ดาวมฤตยูเนี่ยนะ เป็นดาวดวงใหญ่ที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของภพการงาน ทำให้หน้าที่การงานต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งไปในทางที่ดีแล้วก็ไปในทางที่จะต้องระมัดระวังเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยนะครับ ดาวมฤตยูในเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทำการเดินถอยหลังนะครับ ก็คือเดินผิดปกติแหละ เดินถอยหลังกลับไปยังในเรือนของภพสุภะของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ทำให้ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับ ของดวงชะตานั้นเปิดขึ้นนะ เปิดกว้างขึ้น นั่นแสดงว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความคล่องตัวทางด้านของหน้าที่การงานเกิดขึ้นนะ ใครที่เคยรองานอยู่สมัครงานแล้วไม่ได้ ไม่มีใครเรียกมาสัมภาษณ์ พอดาวดวงนี้เนี่ยนะครับ ทำการเคลื่อนย้ายออกไป ก็จะมีเหตุให้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ ทางด้านการงาน จะได้งานดี จะจะพบมิตรดี ชี้นำทางในช่องทางทางการงานนะครับ ให้เรานั้นลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้จับได้สัมผัสได้กระทำแล้วผลภายหน้าในอนาคตเนี่ยก็ถือว่าจะออกมาดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ การที่ดาวมฤตยูถอยหลังออกไปเนี่ยนะครับ ยังมีผลนะทำให้ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามุมมองไอเดียเปิดกว้างนะครับ ในเรื่องที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นมุมมองเปิดกว้างให้เราคิดถึงว่าจะทำงานพิเศษจะหาอะไรมาทำ ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะ จะทำอะไรที่บ้านเราดี จะเปิดร้านดีไหม จะทำอะไรที่มันจะเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เรียกว่าอยู่บ้านก็สามารถทำรายได้เกิดขึ้นมาได้ หรือเรียกได้ว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์พิเศษ งานพิเศษ ซึ่งจะมีไอเดียแปลกๆแหวกๆนะครับ เกิดขึ้นมาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ลงมือได้ลุยได้กระทำบางครั้งเนี่ยนะครับ ในการหาความรู้ ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับในโลกของโซเชียลเนี่ย ก็จะพบไอเดียแปลกๆไอเดียดีๆนะครับกลับเข้ามาเติมเต็มนะในส่วนที่มันขาดของชาวลัคนาราศีสิงห์ให้สามารถนำกลับมาทำนำกลับมาประยุกต์จนกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคตของดวงชะตาของเราได้นั่นเองครับ พูดถึงงานกันต่อนะครับพองานมันเปิดตัวมันมีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะถ้าใครทำงานเดิมๆอยู่ทำงานประจำอยู่นะครับก็คือหน้าที่ที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันของดวงชะตาของชาวสิงห์นั่นนะครับ ในเดือนเดือนนี้นะถึงแม้จะเป็นเดือนพักผ่อนจะเป็นเดือนในการท่องเที่ยวแล้วก็ตามเนี่ยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเรายังมีเหตุให้ นำงานต่างๆที่มีเข้ามานะครับกลับมาคิดกลับมาทบทวนกลับมาทำที่บ้านเราก็ได้นะครับนั่นเขาเรียกว่า งานมันค่อนข้างที่จะมีเข้ามานะในบางครั้งเนี่ยอาจจะทำไม่ทันจนต้องเอากลับมานะแต่ไม่ใช่เชิงในการทำ overtime นะครับเป็นว่าเป็น overtime แบบไม่ได้เงินนะนะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับก็จะมีเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้ตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับสู้ไม่หยุดนะไม่ได้มองว่ามันจะเป็นวันสิ้นปีไม่ได้มองว่ามันจะเป็นวันสิ้นเดือนอย่างเงี้ยนะครับรับรองได้ว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะครับเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาซึ่งจะมีผลนะครับในแง่บวกมากๆด้วยนะครับเพราะจะมีเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่จะต้องได้รับมอบหมายให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นได้ทำได้กระทำนะครับซึ่งพอเราคิดโปรเจกต์งานอย่างบางกลุ่มเนี่ยเป็นงานที่คิดวางแผนการตลาดคิดโปรเจกต์ใหญ่ผลงานใหญ่นะครับกลับกลายมาเป็นว่าไปเที่ยวในปลายปีเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าเที่ยวไปคิดไปเที่ยวไปคิดงานออกนะได้โปรเจกต์ใหญ่นะครับมีไอเดียแปลกๆแหวกๆนะครับกลับเข้ามาแล้วก็พอได้ เนื้องานนะหรือว่าคิดออกแล้วเนี่ยเราก็ไปปรึกษานายไงนะครับก็เป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นเดือนของการ ที่หน้าที่การงานของดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ยังกระเตื้องไม่หยุดนะครับจากที่เคยหยุดนิ่งจากที่เคยพัก ถ้าเป็นในส่วนของผู้สูงอายุนะครับบางครั้งก็จะได้รับการไหว้วานจากบุตรบุตรหลานๆของเราเนี่ยนะครับไปดูหลานให้หนูหน่อยไปดูหลานให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันกับครอบครัวนะครับแต่หน้าที่หลักๆในการดูแลบริวารนะในการดูแลลูกๆหลานๆเนี่ยก็ถือว่ามาหาเราเต็มๆนั่นแสดงว่าลูกๆหลานๆนะครับกลับมาหานะกลับมามีมิตรไมตรีมีความสัมพันธ์ดีมีความสุขความสัมพันธ์กันในครอบครัวเป็นอย่างมากในช่วงจังหวะของเดือนธันวาคมนี่เองครับ และเดือนนี้เนี่ยครับเป็นธันวาคม ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าบ้านไหนนะฮะมี หิ้งพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภายในบ้านนะครับเดือนเดือนนี้นะก็อย่าลืมว่าสิ้นปีอย่าลืมไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทำความสะอาดภายในบ้านเรือนของตัวเองให้มันสะอาดนะหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านของเราเองเนี่ยนะครับก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปเลยเพื่อเตรียมตัวรับ สิ่งมงคลความเป็นมงคลในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่จะทยอยเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นลัคนาที่เป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะมีอำนาจมีบารมีดังนั้นในช่วงท้ายๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องของหน้าที่การงานจะเป็นการโคกันที่ดีนะครับระหว่างชาวลัคนาราศีสิงห์กับทางด้านหัวหน้างานนะมีการพูดคุยกันมีการปรึกษากันและจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเพื่อวางแผน เอางานให้บริวารเราในอนาคตต่อไปแต่สำหรับการที่จะไหว้วานบริวารมาช่วยเหลือในหน้าที่การงานภาวะทางด้านการงานอะไรต่างๆนั้นนะครับยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนธันวาคมนี้นะเป็นไปในส่วนที่เราลุยเองทำเองเราลุยเองทำอะไรติดขัดปรึกษาหัวหน้างานถึงแม้ว่าเราจะเป็นหัวหน้างานแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่โดดเด่นในเรื่องของที่จะทำงานร่วมกับบริวารสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับเดือนธันวาคมเนี่ยก็มักจะเป็นเดือนที่จะมีเหตุการณ์ท่องเที่ยวการเดินทางลัคนาราศีสิงห์นะครับเป็นหนึ่งในลัคนาที่เวลาเดินทางท่องเที่ยวเดินทางหรือแม้กระทั่งนะอยู่ในบ้านของตัวเองโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยนะครับจะต้องระมัดระวังเหตุนะลื่นล้มหกล้มบาดเจ็บภายในบ้านนะเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับดังนั้นใครที่มี พ่อแม่เนี่ยนะครับอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องคอยดูแลท่านด้วยและในส่วนของการเดินทางก็จะต้องคอยดูแลนะถ้าเป็นรถเก่า ก็ต้องคอยดูแลรถให้ดีๆก่อนเดินทางจะได้ไม่มีเหตุที่ให้เกิดความตกใจนะครับเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางตลอดทุกๆเส้นทางขอให้ปลอดภัยกันทุกๆท่านด้วยนะครับ การเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าในช่วงปลายปีแต่มันจะไม่สิ้นปีไม่สิ้นใจนะเพราะเรื่องอะไรเพราะเนื่องมาจากว่าการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยมันรั่วไหลออกไปในบางส่วนแล้วนะครับพอเข้ามาสู่ท้ายๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเงินต่างๆทำการค้ากรรมทำกำไรอะไรต่างๆยังคงมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับก็ พอมันมีความสุขความสมหวังความอบอุ่นในครอบครัวเข้ามาเราจะมองอะไรสิ่งรอบข้างสิ่งรอบตัวไปเนี่ยนะครับก็มักจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยนะครับมองอะไรก็มักจะมีแต่เรื่องความสุขอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆแล้วมันมีความสุขต่างๆนานานั้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาความรักก็จึงกลายเป็นว่าถ้าใครเคยทะเลาะกันอยู่ใครเคยมีข้อวิ บาดหมางกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะกลับกลายนะครับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้กลับมาคุยดีกันได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะครับได้ด้วยการเจรจาได้ด้วยการพูดจานะครับง้อคืนดีกันคุยดีกันนะครับความสุขความสมหวังก็กลับมานะครับรวมถึงไปท่องเที่ยวเดินทางไปด้วยกันก็จะมีความสุขนะครับแม้ว่าจะอยู่บ้านนะก็จะมีความสุขที่ได้พบเจอความอบอุ่นในเรื่องของความรักทั้งในครอบครัวและคนรักนะครับที่จะมีเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงท้ายๆปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีที่รับชมรับฟังช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตให้มีฐานะทางการเงินให้ดีขึ้นให้มีรักที่สดใสมีความบริบูรณ์ทางร่างกาย ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเลยครับ